สวัสดีครับผู้ชม ตอนนี้ถึงช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับเราเล่นเกม Real Racing 3เช่นเคยครับ โอเควันนี้จะพาไปซิ่งเจ้า Nissan JR Motorsport GT-R GT1 ครับ ซึ่ง รถคันนี้นะครับเป็นรถ Nissan รุ่นเดียวกันกับเจ้า Sumo Power นะครับสเปคคร่าวๆที่ผมหามาคือมันไม่มีนะครับ แต่น่าจะเป็นรุ่นตัวเดียวกับ Sumo Power นะครับ เพราะว่า Sumo Power เนี่ยคือเขาเปิดไปควบรวมกิจการกับเจ้า JR Motorsport นะครับ นั้นสเปครถน่าจะ based on มาจาก Nissan R35 นะคือ ไม่หมายถึง Nissan R35 ตัว Sumo Power นะครับ แต่น่าจะมีการแต่งอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่จริงๆ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปซิ่งซ่ากับเจ้า Nissan คันนี้ โอเคครับผู้ชมตอนนี้เรามาก่อนการขัดครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไป เริ่มต้นกันดีกว่าไหม หรือว่ายังไง ลอง โอเค ทลิกซิลเวอร์เชี่ย โหดว่ะ อือหือ เชี่ย รถเวลาถอดสติกเกอร์ออกนี่ก็ดู โหดใช่ย่อยเหมือนกันนะ เมื่อใส่สติกเกอร์ดีอะผมว่าถอดดีกว่าจะได้ดูแบบ ดิบๆเถื่อนๆนะครับ โอเค เชี่ยดูโหดมาก คือผมไปหามานะคือจริงๆมัน ไม่มีสเปคบอก แต่ถ้าที่ผมรู้มาคือนั่นแหละที่ผมบอกไปก็คือ JR เนี่ยถูกควบรวมกิจการไปโดย Sumo Power แหละ ฉะนั้นรถน่าจะเหมือนกันทุกประการ แต่ว่าคนแต่งคนละคนกัน เพราะนั้นแต่แรงต่างกันไม่เท่าไหร่จริงๆนะครับ ข้างในก็เรียบ เชี่ยเรียบมาก เหมือนรถ Sumo Power เลย เรียบๆเลยอย่างนี้นะครับแข่ง ไม่ปุ่มไม่มีอะไรเลยโล้นๆ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เออสวยสวยสวย เกือบเลยเกือบเลย โอเคได้อยู่ สนามนี้ไม่ยากเท่าไหร่ โหด ดิบดิบดิบ โอเคได้อยู่ โหดโหดโหด ดิบดิบนิดนึงเมื่อกี้ โอเคแข่งสองรอบ โอเคสวย ชนไปหนึ่งที โอเคเดี๋ยวไปแข่งขันที่สองต่อดีกว่านะครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้มาก่อนการแข่งขันที่สองครับซึ่งจะไปรถตู้ดีกว่า ติดขัดนิดหน่อยนะเมื่อกี้ โอเคนี่หมวกคัดออกนะครับ โอเค ไม่น่าจะนานเท่าไหร่20 วิ แล้วก็ไม่ได้ช้าเลยประเด็น โอ้เดี๋ยวมันดูโหดดิบมากเวลาถอดสติกเกอร์ออก ไม่เข้าใจว่าทำไมถอดสติกเกอร์ด้วย อาจจะเป็นเพราะโปรโมท สินค้ามั้งโปรโมทแบบแบรนด์ตัวเองอะไรอย่างนี้ สำหรับตัวเองว่างั้นเถอะ ต้องใส่ไว้มันได้ดูแบบดูขายอะ แล้วถอดมานี่ก็สวยเหมือนกันนะดูดิบเถื่อนมาก โอเค ได้อยู่ได้อยู่ สวย โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเหลือแค่2คัน บอกเราไม่น่านานเท่าไหร่จริงๆหรือว่านานวะนี่ไม่รู้ ไม่น่าจะนานเท่าไหร่หรอกบอกเลย รู้สึกแป๊บเดียวมากเลย มันเพราะรถมันเร็ว เลยรู้สึกว่ามันไม่นานเท่าไหร่ โอเคเหลือคันสุดท้าย เสียงเครื่องก็ไม่ต่างจากคัน Super Power มากจริงๆนั่นคือตัวเดียวกันอะไรมั้ง มัน8 5-6 ลิตร น่าจะเดียวกัน เสียงเครื่องรู้สึกความต่างจริงๆต่างน้อยมาก โอเคจบ จอดสวย โอเคเดี๋ยวไปการแข่งขันไอ้3ต่อดีกว่าครับการแข่งขันไอ้สุดท้าย โอเคคุณผู้ชมตรงนี้มาก่อนการแข่งขัน3ก็แต่ผม จะนี่ก็แล้วกันแต่งรถ ให้สูงดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปกันดีกว่าปะ โอเคสวย แต่งรถสูงเอาไว้ต้านลม โอเคสนามเซอร์กิตเดอสปา ฟรานโคแชมป์ สนามเดิมเมื่อกี้แหละ โอเค 42เมื่อกี้ดูสนามมานิดนึงนะ โอเคได้อยู่ ความเร็วเนี่ยพอตัวอยู่แล้วแหละ สวยนี่ชนหนึ่งที เกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้วโอ้โห โอเคได้อยู่ ขับตามมิเซโลโก้ปะ ไม่ใช่มิเซโลโก้เดี๋ยว GT ปะ GT 40ไม่ใช่คือตัว GT 40ของ Ford แค่ขี่กัน3รอบตัวนี้ ชนหนึ่งที โอเคได้อยู่ โอ้โหเฮ้ยเกือบลากสุด เกือบลากรอบมันนั้นมันจะ สนามยาวน่าจะแบบสุดรอบมันจริง เวลาสนามหมดสักคน โอเคจะอยู่ ข้างในหน่อยมา โอ้ก็ตกแตกไม่สวยเลย โอเคสวย เมื่อกี้รอบละกี่ทีวะลืมละไม่ดู2 ทีได้ปะ ไม่น่าใช่สิมา3 ทีอ่ะ ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูรอบต่อไป เนี่ยสุดรอบจริงๆสุดรอบเครื่องของมันโอ้โห โอเคสวยอยู่เราตูดกันไว้ สวย อ๋อป่องอยู่ด้านข้างนึง โอเคได้อยู่ โอเคสวย ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยจะสุดรอบมันจริงๆสนามยาวเนี่ยได้แน่นอนอะสุดรอบ เครื่อง โอเครอบสุดท้าย ขอขับข้างในอย่างเดียวกันถ้าเป็นไปได้นะ โอเค ไปรอบที่3 2 นาที 5 วิ อ๋อโอเคประมาณนั้น เอาหลุดโค้ง ชนหนึ่งที ได้อยู่ได้อยู่ แต่เสียงเครื่องมีความแบบแหลมหูอยู่นะ เนี่ย จะได้ยินเสียงแบบแหลมๆขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่า เหมือนเจ้าซูโม่พาวเวอร์เลยจริงๆ เสียงเครื่องแบบแหลมๆอะ เสียงของอะไรวะเสียงของ นี่เหรอวะมอเตอร์ไฟฟ้าแต่ก็ไม่น่าใช่อะคือ V8 น่าจะเสียงเทอร์โบมั้ง เสียงแหลมๆเนี่ย ไม่จำได้ว่าเสียงเป็นเสียงอะไรถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับ ผมจะได้รู้ป่ะ ได้อยู่สวยเอ้ยดูโค้ง เอาไปหมดเลยทีนี้ สวยสวย ดูโค้งดี โอเคได้อยู่ เนี่ยดูโค้ง ของจริง5,000 6,000 รอบ เชี่ย ลบสนามก่อนโอ้เสียดายเสียดาย หลุดมาหลุดมา อะไรอ่ะเคลียร์ตูกู เฉยเลย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถ่ายไปถ่ายไป ชนะนั่นน่ะโอ้ โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปจบคลิปกันดีกว่านะครับกับเจ้าคนนี้ โอเคครับชมสำหรับวันนี้ก็จบประสบการณ์ซึ่งเจ้า Nissan JR Motorsport GTR GT1 นะครับซึ่งคันนี้ก็ ไม่ได้จะพูดมาครับแต่สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับเจ้าคันนี้คือเวลาเอาสติกเกอร์ออกเนี่ยรถมันดูแบบ ดูโหดดิบมากก็ซึ่งผมค่อนข้างจะชอบนะบางคนก็ไม่ชอบเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ก็ได้อยู่มันแล้วแต่คนนะ โอเคเดี๋ยวเพิ่ม EP หน้าสำหรับเกม Real Racing 3นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ